มาเป็นผู้จัดการโรงงานป้าไหม ส่วนหมี่คุกขายแฟรนไชส์พ่อหนุ่มกับป้าร่วมหุ้นกัน โอเคไหม
เสร็จแล้วบีม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่กินไอ้พวกค้าหมี่คุก เรา เลิกกัน
Lovely Family TV
แป๊บนะบีมใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วบีม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่กิน
บีม ทำไมทำแบบนี้ล่ะนี่มันของโปรดบีมนะ
แต่ก่อนนะใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ของโปรดของบีมอีกต่อไป
บีม วันเวลาเปลี่ยน ใจบีมก็เปลี่ยนไปใช่ไหม
เออใช่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะว่ามันเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วด้วย วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะพูดดีๆกับแก ไอ้พวกค้าหมี่คุก เรา เลิกกัน
บีมเดี๋ยวก่อนบีม
อร่อยอ่ะ มิ้วขออีกได้ไหมอ่ะยังไม่อิ่มเลย
โอ้โห จะกินไหวเหรอบีม
ไหวสิ เอามาเถอะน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 ะ
ก็ได้
เย้ ใจดีที่สุดในโลกเลย
คุณบีมครับ
อ้าว คุณเดียว สวัสดีค่ะ
งานที่มาสมัครไว้ ให้มาสัมภาษณ์พรุ่งนี้ได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณเดียว บีมดีใจที่สุดเลยค่ะ
บีม
อ้าว มีอะไรคุณ
นี่
นี่มันกุญแจรถคุณออมนี่
ใช่ คุณออมให้ไปเปลี่ยนแบต เราไปนั่งรถเล่นกัน
เฮ้ย ไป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 กำลังขี้เกียจทำงานอยู่พอดีเลย
เราไปนั่งรถหรูกัน
ไปค่ะ
หมี่คุกได้แล้วครับคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ที่รักดูไอ้พ่อค้าขายหมี่คลุกคนนี้สิ หน้ามันตลกจังเลยเนาะ
บีม
เราไปกันเถอะค่ะที่รัก บีมได้กลิ่นหมี่คลุกแล้วบีมจะอ้วก
นี่ไงคะนี่ไงคะคุณจุ๋มร้านที่ฟ้าบอกว่าเขาเอาลูกชิ้นโรงงานเรามาขาย
ป้า นี่พ่อค้า
ครับ จะมาซื้อหมี่คุกเหรอครับ
เปล่าจ้า ป้าแค่จะมาบอกว่าลูกชิ้นที่พ่อค้าใส่ในหมี่คุกอะมาจากโรงงานป้าเอง
จริงเหรอครับ
จริงสิ พ่อหนุ่มนี่เก่งนะ สามารถเอาลูกชิ้นป้ามาต่อยอดได้ แถมทำอร่อยอีกด้วย
ขอบคุณครับ
เออพ่อหนุ่ม ป้าอยากจ้างพ่อหนุ่มให้ไปช่วยวิเคราะห์ลูกชิ้นที่โรงงานป้าหน่อย ว่าช่วงนี้ทำไมยอดมันตกมาก
จริงๆ ผมไม่ต้องไปโรงงาน ผมก็วิเคราะห์ได้เลยครับ พอคู่แข่งของป้าเยอะขึ้น การตลาดจึงเป็นสิ่งจำเป็น ป้าต้องโปรโมททางช่องทางโซเชียลครับ คนจะได้เข้าถึงได้
อืม เก่งมาก มาเป็นผู้จัดการโรงงานป้าไหม เงินเดือน55,000ส่วนหมี่คุกขายแฟรนไชส์พ่อหนุ่มกับป้าร่วมหุ้นกัน โอเคไหม
โอเคครับ ขอบคุณนะครับป้า
ว่าไง ไอ้พ่อค้าหมี่คลุก ได้ข่าวว่าโดนแฟนทิ้งเหรอ
พ่อหนุ่มโดนแฟนทิ้งมาเหรอลูก
ใช่ครับ พอเขาได้เป็นพนักงานที่นี่ เขาก็แอบนอกใจผม แล้วไปคบกับผู้ชายคนนั้นครับ
หืมทำตัวแบบนี้ยังมีหน้ามาเยาะเย้ยคนอื่นอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าจัดการให้
จัดการเหรอครับ
คุณออมครับ แต่นี่มันเป็นเรื่องภายในบริษัทนะครับทำไมคุณออมต้องใส่ใจคนนอกด้วยล่ะครับ เขาเป็นแค่ป้าแก่ๆที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเองนะครับ
หรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ป้าแก่ๆที่เธอพูดถึงคนนี้แหละ เขาคือ เจ้าของโรงแรมนี้
ฮะ เจ้าของโรงแรม
พนักงานของฉันจะต้องไม่มีเรื่องชู้สาว คุณออมคะ
ค่ะท่าน
รบกวนไล่สองคนนี้ออกจากโรงแรมฉันด้วยค่ะ
ได้ค่ะ คุณเดี่ยว คุณบีม
ครับ
ค่ะ
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉัน ไล่พวกคุณออก
ไม่นะครับ ผมขอโทษครับ ให้โอกาสผมเถอะนะครับคุณออม ผมจะเลิกกับบีมเดี๋ยวนี้เลยครับ
คุณน้องคะอย่าไล่บีมออกเลยนะคะบีมก็จะเลิกกับเดี่ยวเหมือนกันค่ะ
คุณออมคะ แล้วฉันมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะประกาศตรงนี้ว่า คุณมิ้ว จะมาเป็นผู้จัดการโรงงานลูกชิ้น และหุ้นส่วนแฟรนไชส์หมี่คุกของฉันอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะท่าน
มิวเรากลับมาคืนดีกันนะบีมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วบีมจะเป็นแฟนที่ดีของมิวนะ นะมิวนะบีมรักมิวนะ
มันสายไปแล้วล่ะบีม เราต่างคนต่างอยู่เถอะ
ไม่นะมิวอย่าทำแบบนี้มิว
อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุด คือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคน จงอย่าเนรคุณใคร
มองดูใบไม้ที่ร่วงหล่น มองดูสายฝนที่โปรยปลาย มองดูน้ำตาฉันตกใน วันที่เธอจากไปไม่หวนคืน วันดีๆที่เธอลืมไม่สนใจ วันเงาๆแบบนี้เธอทิ้ง